อยากจะทราบเหลือเกินว่าน้องทั้งสามคนนี้รู้ประวัติอะไรบ้างเกี่ยวกับพี่บี้ ถามอย่าไปยากถามอย่าไปยาก
ครับผม
ถามอย่าไปยากนะ
ถามยังไงฮะ
Concert พี่บี้เดอะสตาร์รู้จักใช่ไหมครับพี่บี้
ฮะ
พี่บี้เขา มีฟันกี่ซี่ครับผม ฮะ
อันนี้ก็ยังไม่คิดลงใจ
ยากเลยเหรอ
อันนี้ไปแบบง่ายๆดีกว่า
อ๋อคุณคำถามมาคุณถาม
ถามเลย
ถามว่าพี่บี้นั้นเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
อ่ะฮะ
คนที่บอกหนองคายไม่ใช่นะครับ
น้องพันธุ์ที่ไม่ที่นะครับผม
อันนั้นใครนะ
อันนั้นคือผ่านพทนะ
อ๋อเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับครับผมและ คำตอบสุดท้ายนี้นะครับเป็นคำตอบที่
คำตอบที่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  ถูกต้องครับ
ผมตื่นเต้นกันไปเขารู้แล้วไม่ได้แล้ว
ง่ายๆอย่างนี้นะครับที่มาแสดงความสามารถกันนิดๆหน่อยๆสิ่งที่กล้าแสดงออกกันนิดนึงนะฮะแล้วจะแจกไม่ใช่ใบเดียวนะครับสองใบครับคนละสองใบ
ครับผม ใช่แล้วฮะ ฮะ
มีแฟนหรือยังครับน้องยังไม่มีเยาวชนไทยอย่าเพิ่งรีบมีแฟน
ใช่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า อะไรนะครับ
รักพี่คนเดียว
แล้วโอ้ดีติดต่อว่า
แล้วทำไมด้วยเขาชอบพี่ใช่ไหมครับไม่สนใจพี่ก้าวไม่เหรอ
เอาพี่บ้าไปยืนตรงนู้นดีกว่าครับผม ก่อนที่เราจะแจกท่าเต้นพี่บี้มีสำคัญเลยนะ
ครับผม
เต้นกันได้หรือเปล่า
อ่าฮะ
ได้นะ อ่ะ เอาเพลงอะไรอ่ะ
ร้องคนหนึ่ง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 สามคนใครจะเป็นคนร้องครับ
อ่าฮะ
อ่ะวันนี้เราครับ ร้องเลยครับ
เราเล่นกันช่วยกันได้ฮะ
ไม่เห็นต้องอะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่มา
เนี่ยนะเนี่ย
ตะโกนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright
ไม่ธรรมดานะ
แจกไปเลยดีกว่าครับผม
ครับ
คนละสองใบง่ายๆอย่างนี้ครับเอาไปเลยครับผม
ใช่แล้ว
คนละสองฮะ
คนละสองไปเลยฮะ
เต็มที่อยู่แล้ว
ครับผม
ครับผมลงด้านนี้แล้วชำระเงินด้านนู้นครับ ฮะ
ไม่เสียตังค์ครับ
ขอแจกฟรีนะ
ครับผม
เล่นครับผม อ๋อยังไม่ได้เหรอครับอันนี้ คนละสองนะครับคนละสองอ๋อของหนูเอามาเองอ๋อครับคนละสองครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
มากครับคุณน้องน้ำหวานแล้วก็น้องน้ำดำใช่ไหมฮะคุณกรามเราเล่นครับเราเล่นครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่